การแข่งขันบอลที่น่าสนใจในคืนนี้ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก นัดชิงที่ 3 อันอาลีพบพันไมรัต คู่นี้แข่งขันกันเวลา 22 นาฬิกา ฟุตบอลเอฟเอคัพอังกฤษในรอบ 16 ทีมสุดท้าย วูฟแฮมตันจะพบกับเซาท์แฮมตัน แข่งขันกันเวลาเที่ยงคืน 30 นาที ชมและเชียร์ผ่านบีอินสปอร์ต 2 บาเซลีพบเชลซี คู่นี้แข่งขันกันเวลา 3 นาฬิกา ถ่ายทอดสดผ่านบีอินสปอร์ต 1 ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก นัดชิงที่ 1 รอบชิงชนะเลิศ บาเยิร์นมิวนิกพบดิเกต คู่นี้แข่งขันกันเวลา 1 นาฬิกา ฟุตบอลโกปาเดลเรย์ฟุตบอลถ้วยสเปน รอบรองชนะเลิศนัดแรก แอตเลติกบิลเบาจะเปิดบ้านต้อนรับเลบันเต้ คู่นี้แข่งขันกันเวลา 3 นาฬิกา ฟุตบอลเฟรนช์คัพรอบ 32 ทีม โชโชจะเปิดบ้านต้อนรับแซงเอเตียน คู่นี้แข่งขันกันเวลาเที่ยงคืน 45 นาที ถ่ายทอดสดผ่านบีอินสปอร์ต 1 ในเวลา 3 นาฬิกา อองเช่พบแรน คู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านบีอินสปอร์ต 2 และนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันบอลที่น่าชมน่าเชียร์ในคืนนี้